เหมาะกับการใส่ทำงาน ใช้ฟังเพลงสบายๆ กับหูฟังบลูทูธ Calus Air P ทู เป็นหูฟังที่เสียงดีเลย์น้อยมากครับ ถึงจะไม่มีโหมดช่วยลดเสียงดีเลย์ก็ตาม แล้วเรามาลองฟังเสียงหูฟังกันบ้าง มาฟังเสียงเบสหนักๆก่อนเลยครับ เสียงเบสถือว่าใช้ได้ เบสกลางๆกำลังดี เบสไม่หนักเกินไป แล้วมาลองฟังเพลงธรรมดากันครับ ในย่านเสียงกลางกับเสียงแหลม เสียงก็ไม่ได้แย่ เสียงดีใช้ได้ ไม่แพ้แบรนด์อื่น แล้วเสียงเวลาโทรจะเป็นยังไง
ส่วนเสียงที่ใช้หูฟังในการโทร เสียงจะได้แบบนี้ครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง ผมว่าสามารถใส่หูฟัง ใช้พูดคุยนานๆได้เลยครับ
เรื่องวัสดุของตัวกล่องและหูฟัง จะเป็นพลาสติกแบบผิวเงา เวลาจับมันจะมีรอยนิ้วมือนิดหน่อย ความแข็งแรงก็ไม่แพ้กับหูฟังรุ่นอื่นๆ เผลอทำตกได้ครับ หูฟังไม่หักแน่นอน ส่วนความยาวก้านหูฟังจะยาวพอสมควร มันช่วยให้เราจับหูฟังได้ง่าย แต่บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะก้านหูฟังยาวเกินไป มันเลยดูเทอะทะ แล้วในเรื่องการกันน้ำของหูฟัง จะกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า กันน้ำกันฝนกันเหงื่อได้นิดหน่อยครับ แต่จะไม่กันน้ำเวลาที่ทำตกแช่น้ำนานๆ ทางที่ดีอย่าทำตกน้ำจะดีกว่า ส่วนความอึดแบตเตอรี่ เวลาที่ชาร์จแบตเต็ม เปิดความดังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาลองจับเวลาดู หูฟังจะอยู่ได้ประมาณ สี่ชั่วโมง ยี่สิบ นาที และจะมีเสียงเตือน
Battery low.
ถือว่าหูฟังแบตอึดอยู่ ใช้ดูซีรีส์ได้ สามถึงสี่ ตอนเลย การเสียบชาร์จแบตที่ด้านล่างกล่องหูฟังจะมีช่องเสียบอยู่ แล้วในกล่องเขาก็จะแถมสายชาร์จมาให้ด้วย มันจะเป็นสายชาร์จแบบ Lightning เวลาเสียบชาร์จ มันก็จะมีไฟสีแดงกระพริบขึ้นแบบนี้ครับ แล้วถ้าแบตเต็มไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ส่วนวิธีการเชื่อมต่อหูฟัง เราก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ตามปกติ ให้มาเลือกเชื่อมต่อบลูทูธที่ชื่อ Calus Air P ทู ส่วนฟังก์ชันการใช้งานหูฟัง ให้เรามาสัมผัสบริเวณรูตรงนี้ การเล่นเพลงหยุดเพลง ให้มาสัมผัสหูฟังด้านขวาสองครั้ง แล้วการสัมผัสหูฟังด้านซ้ายสองครั้ง จะเป็นการเรียกใช้งานการสั่งงานด้วยเสียง การเปลี่ยนเพลง สัมผัสหูฟังด้านขวาสามครั้ง จะเลื่อนไปเพลงถัดไป สัมผัสหูฟังด้านซ้ายสามครั้ง จะเลื่อนไปเพลงก่อนหน้า ส่วนการรับสายวางสาย ให้เรามาสัมผัสหูฟังด้านไหนก็ได้สองครั้ง เพื่อรับหรือวางสายครับ แต่มันก็น่าเสียดายอย่างหนึ่ง เราจะกดเพิ่มเสียงลดเสียงที่หูฟังไม่ได้ ทำให้เราต้องมากดเพิ่มเสียงลดเสียงได้แค่ที่โทรศัพท์เท่านั้น แกะดูคุณภาพ หูฟังบลูทูธ Calus Air P ทู เรามาลองแกะที่หูฟังกันก่อนเลย ที่หูฟังมันก็จะมีรอยต่ออยู่ครับ ให้เราค่อยๆแงะแกะตามร่องรอยต่อ เราก็จะแกะส่วนที่เป็นลำโพงออกมาได้ ซึ่งด้านในของหูฟังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านในก็จะมีดอกลำโพงดอกเล็กกับแบตเตอรี่ก้อนเล็กหนึ่งก้อน แล้วก็จะมีก้อนแม่เหล็กเล็กๆอยู่ด้วย มันเอาไว้สำหรับดูดติดกับกล่องชาร์จ ส่วนที่ก้นหูฟัง ส่วนนี้จะมีแผงวงจรอยู่ บนแผงวงจรมันก็จะมีชิปรับสัญญาณบลูทูธ รวมทั้งตัวควบคุมการชาร์จ มันก็จะอยู่บนแผงวงจรอันนี้ครับ ด้านในของหูฟัง ชิ้นส่วนหลักๆก็จะมีแค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ทีนี้เรามาลองแกะตัวกล่องชาร์จกันบ้าง โดยให้เราค่อยๆงัดตามขอบของกล่อง งัดให้เดือยล็อกมันหลุด จากนั้นก็ค่อยๆดึงมันออกมา ซึ่งด้านในตัวกล่องชาร์จมันก็จะมีปุ่มกดครับ แล้วจะมีหลอดไฟ แอล อี ดี เล็กๆอยู่ มีแบตเตอรี่ของกล่องชาร์จ แล้วก็มีบอร์ดวงจรไฟฟ้าที่คอยควบคุมตัวกล่อง ซึ่งแต่ละส่วนมีการยึดมาอย่างดีเลยครับ ด้านในดูแน่นหนา อุปกรณ์แต่ละชิ้นดูดี ดูมีคุณภาพ เหมาะสมกับราคา และนี่ก็เป็นคุณภาพด้านในของหูฟัง Calus Air P ทู ข้อดีข้อเสีย หูฟังบลูทูธ Calus Air P ทู ข้อดีข้อแรก หูฟังใส่สบาย ใส่นานๆไม่เจ็บหู ข้อดีข้อ สอง เสียงดีเลย์น้อย ใช้เล่นเกมได้ ข้อดีข้อ สาม เสียงเพราะกำลังดี ข้อดีข้อ สี่ ก้านหูฟังยาว ช่วยให้จับถือได้ง่าย ส่วนข้อเสียข้อแรก ด้วยความที่ก้านหูฟังยาว มันเลยดูเทอะทะไปหน่อย ข้อเสียข้อ สอง เวลาใส่นานๆ หูฟังมันเหมือนจะหลุด ต้องคอยมาจับขยับเรื่อยๆ ข้อเสียข้อ สาม ปรับเพิ่มลดเสียงที่หูฟังไม่ได้ และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของหูฟังบลูทูธ Calus Air P ทู ส่วนถ้าใครอยากได้หูฟังเอาไปใส่ทำงานสบายๆ พิกัดอยู่ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์